อ่าจาก เฟสบุ๊ค หมอเขียวแฟนคลับ คุณประภพยศสุวรรณ รักษาศีลห้าข้อ รักษาศีลห้าข้อ ป้องกันโควิดได้ยาฆ่าเชื้อน้ำปัสสาวะป้องกันโควิดได้ปลอดภัย หน้าข้างเคียงนะปลอดภัยจากผลข้างเคียงใช่มันก็จะดีนะปฏิบัติศีลห้าไปก็จะใช้ปัสสาวะได้ดีนะ ใช้ใช้ได้ดีก็โอ้โหช่วยลดโรคต่างๆได้ คุณพวงบุภาหนูรักกราบคารวะอาจารย์หมอค่ะ ตอนเป็นเด็กเราไม่ชอบทำร้ายใครๆไม่สู้ใครๆทำให้ถูกรังแกบ่อย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ถูกพี่สาวรังแกครั้งนั้นเราตั้งจิตมั่นเลยว่า วันนี้ยังไงก็จะไม่ยอม จะตอบโต้ด้วยกำลังเลย นะเพราะเราแข็งแรงกว่าเขา แต่พอถึงเวลาจริงๆแรงกลับหายไปไหนหมดไม่รู้เลยทำร้ายใครไม่ได้เออดีแล้วล่ะทำร้ายไม่ได้ก็ดีละ และก็สงสัยว่าทำไมเป็นเช่นนี้ ที่แรกก็คิดว่าพี่เขาคงมีดีของเขา ตั้งแต่นั้นมาจึงไม่กล้าคิดที่จะทำร้ายพี่อีก พอมาวันนี้รู้แล้วว่า ศีลเรานั่นแหละไม่ยอมให้เราทำร้ายใคร เพราะถ้าเราทำร้ายคนอื่นสำเร็จตั้งแต่เด็ก คงจะต้องรับวิบากร้ายมากกว่านี้เยอะเลยใช่ใช่ใช่นะจะได้รับเยอะเลยอ่ากราบสาธุค่ะว่างั้นอ่าถูกต้องดีแล้วทำร้ายใครไม่ได้ก็ดีแล้วนะ เราก็ไม่ควรจะผิดศีลข้อใดข้อใดทั้งสิ้นแหละนะพยายามทำศีลให้บริบูรณ์ให้สมบูรณ์ไปเลย นะเพราะศีลนั้น เป็นประโยชน์สุขที่สุดต่อตนเองและผู้อื่นในปัจจุบันและอนาคต ในชาตินี้ชาติต่อไปและชาติอื่นๆสืบๆไป นะปฏิบัติศีลด้วยปัญญาให้ถูกตรง อย่างตั้งมั่น จนชำระกิเลสได้เป็นลำดับลำดับลำดับนั่นแหละศีลก็จะสมบูรณ์เป็นลำดับลำดับแล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ นั่นแหละเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดต่อเราและ พ้องชน อ้าวรายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน